ค่ะ มื้อนี้มาตามน้าติ๋มพอดีเพิ่นขึ้นมาเล่นหน้าบ้านแต่เช้า เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นฝันได้ตัวดีอยู่เพิ่นก็เลยเล่าความฝันให้ฟัง เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นเลขลอยมา เห็นชัดเจนคัก จะเป็นตัวใดไปติดตามความฝันน้าติ๋มได้เลยค่ะ ค่ะหวัดดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆคน มื้อนี้แม่ตุ๋ยก็มีแนวดี แนวทางดีๆมาฝาก เอฟ ซี พอดีแม่ติ๋มเพิ่นขึ้นมาหน้าบ้านแต่เช้ามื้อเช้า ก็บ่ได้ลงช่องเพิ่นโดนแล้วล่ะเคยลงอยู่แต่โดนแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าอั่นบ่ค่อยมีเวลาค่ะมื้อเช้านี้เห็นเพิ่น เพิ่นก็เป็นน้องสาวเนาะค่ะเพิ่นขึ้นมานี่มื้อเช้าก็เลยถามเพิ่นได้ตัวดีบ่เพิ่นก็เลยว่าได้อยู่เดะ ได้เป็นโตเลยว่าซั้นเพิ่นว่า เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้เห็นลอยมา เห็นลอยมาเป็นโตเลยเพิ่นว่าชัดๆเลยเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยเว้าให้ฟังมื้อเช้านี้ พอดีกับฝนตกบ่ทันได้ออกไปถ่ายคลิปอยู่มื้อนี้ รอหมอรวยเพิ่นสิไปปั่นยายไพเพิ่นบ่ทันมาอยู่ค่ะพอดีเลขลาวยายไพเพิ่นเข้าเมื่อคืนนี้ค่ะ เลยยากนำพ่ออยู่โรงบาลสวยแล้วเพิ่นบ่ทันมา พอดีก็เห็นน้าติ๋มเพิ่นขึ้นมาเล่นทางนี้แต่เช้าก็เลย ถามเพิ่นเพิ่นก็เลยเว้าให้ฟังว่าเพิ่นฝันดีอยู่เดะว่าซั้นฝันเห็นเป็นโตเลยเห็นเห็นเลขลอยมาเพิ่นว่าเนาะเช้านี้ก็เลยพอดีแหละกับแม่ตุ๋ยบ่ทันมีคลิปลงซั้นเดะก็เลยได้โอกาสพอดี มื้อนี้ฝนตกก็บ่ทันออกไปไสได้อยู่ พายุเข้าก็ว่าแม่นฝนสิหมดแล้วเนาะค่ะก็ยังตกอยู่เรื่อยเรื่อยอยู่ เมื่อคืนก็ตกบักแรงคืนว่าสิไลฟ์สดไลฟ์สด อั่น วิเคราะห์หวยลาวก็บ่ได้ไลฟ์เนาะค่ะเมื่อคืนฝนตกบักแรงเทิงลมก็เลยบ่ได้ไลฟ์สด หมอรวยเพิ่นก็ได้ไลฟ์สดอยู่ดอกค่ะ เข้าไปเบิ่งหมอรวยก็จะนั่นเพิ่นไลฟ์เป็นประจำอยู่เพิ่นไปไลฟ์อยู่โรงบาลเมื่อคืนแม่ตุ๋ยก็เห็นอยู่ได้เข้าไปเบิ่งเพิ่นอยู่เพิ่นไลฟ์สดอยู่ในโรงบาลค่ะเพิ่นไปเฝ้าพ่อ รัฐบาลไทยก็ใกล้สิออกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ก็วันที่สิบสี่แล้วบ่ทันไปตามหาคนฝันแม่นให้อยู่หมอรวยก็ยาก เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาตามผู้นั้นผู้นี้ให้แหน่หลายคนอยู่เพิ่นบอกไปตามให้ เอฟ ซี ก็ได้ ตามแม่เพชรให้หน่อยก็ยังบ่ทันไปอยู่ค่ะคายากอยู่แล้วก็แม่ไพตามแม่ไพอั่น โค้งสุดท้ายให้แหน่ว่าซั่นมื้อเนาะสิหวยออกเพิ่นมักแม่นแม่ไพ เดี๋ยวตามให้เด้อค่ะ ผู้ใดอยากให้ตามไผก็คอมเมนต์มาค่ะ ตามให้ทุกคนค่ะ คอมเมนต์เข้ามาเลยว่าอยากให้ตามผู้ใดให้แหน่ หวยรัฐบาลไทยใกล้สิออกแล้วมื้อนี้วันที่สิบสี่แล้ว บ่มีเวลาอีกแค่มื้อสองมื้อค่ะ หลายท่านหลายคนที่แม่นแม่น แม่นแม่นเนาะมื้อหวยออกก็มีจั่งแม่ไพจั่งซี้เพิ่นก็แม่น มื้อหวยออกเลยล่ะส่วนมาก ว่าทายมื้อหวยออกนี่ เอฟ ซี บางคนก็อาจจะบ่เห็นเนาะค่ะเพราะว่ามันด่วนด่วนนะ เพิ่นจะมักแม่นมื้อสุดท้ายแม่ไพก็ได้ ผู้ใดอยากให้ ตามผู้ใดก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อค่ะ เพราะว่าเลขก็ใกล้ออกแล้วล่ะรัฐบาลไทยเรา มื้อนี้ก็วันที่สิบสี่แล้วเนาะค่ะ มีเวลาอีกแค่มื้อสองมื้อ ก็สิได้เป็นมื้อ ได้ซื้อหวยรัฐบาลไทยแล้วใกล้มื้อเข้ามาแล้วก็มีแต่ตัวอั้นเนาะค่ะ มื้อนี้ก็วันที่สิบสี่แล้ว ส่วนมากก็จะเน้นแต่หวยลาวหวยลาวนี่มันออกจันทร์พุธศุกร์เนาะค่ะมันออกดู๋ ส่วนมากมันจะออกดู๋ ก็เลยได้ช่วงนี้ก็มีแต่เลขลาวค่ะ หลาย หลายหลายท่านหลายอาจารย์ก็มีแต่เลขโทรส่วนมาก เขาเจ้าก็อยากให้ เป็นสะพานบุญให้ ทางช่องเราก็ ก็มีน้ำใจลงให้เพิ่นเนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดส่งมาก็ลงให้ค่ะ ช่องของเราก็หวยลาวหวย เพื่อนบ้านตำลาวนี่ก็ แต่ละท่านแต่ละอาจารย์ก็มีแต่ผู้แม่นแม่นเนาะค่ะ ผู้ใดมักเล่นหวยลาวหวยนั่นก็ มันได้ซื้อดู๋เนาะค่ะ มันออกจันทร์พุธศุกร์ มันได้เงินเร็วแหมค่ะ รัฐบาลไทยมัน เดือนหนึ่งมันจั่งสิออกสองเที่ยเนาะค่ะมันช้า สำหรับผู้มักเร็วก็ เล่นเพื่อนบ้านตำลาวเรานี่ มื้อนี้วันอังคารมื้ออื่นก็ออกอีกแล้วค่ะจันทร์พุธศุกร์นี่ออกดู๋คัก มื้อนี้ก็สวยแล้วแม่ตุ๋ยบ่ทันมีคลิปอยู่ ลงจักอันอยู่ พอดีกับน้องสาวขึ้นมาเล่นมันก็เลยว่าเพิ่นได้อยู่เพิ่นฝันได้อยู่ว่าซั้น ก็เลยสิเอาเลขเพิ่นนี่ล่ะมาถ่ายทำให้ เอฟ ซี มื้อนี้ <coughs> เอาไปพิจารณาว่า มักบ่หรือว่าความฝันเจ้าของแบบใดก็เอาเอามาตีใส่กันเนาะค่ะกับความฝันเจ้าของ หลายหลายท่านหลายอาจารย์ก็เอามาวิเคราะห์ใส่กันลองเบิ่ง มักตัวใดตัวใดจั่งซี้ล่ะค่ะ เอามาทางช่องเขาลงไป หวยลาวพัฒนานี่ ผู้ใดโชคดีนำผู้ใด เอฟ ซี ผู้ใดโชคดี ว่าโชคดีนำแม่ไพบ่ หรือว่าแม่เขียวน้อยบ่ก็อยาก ให้กำลังใจเพิ่นก็ติดต่อมาได้เด้อค่ะ สองช่องทาง สิติดต่อหมอรวยหรือว่าจะติดต่อแม่ตุ๋ยเบอร์โทรแม่ตุ๋ยก็ศูนย์หกห้า ศูนย์เก้าศูนย์ สามแปดสี่แปดเด้อค่ะ ไอ ดี ไลน์ ไลน์ก็หนึ่งเก้าสี่ แปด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 สามตัวเด้อค่ะแล้วก็ เอ เล็กค่ะ ทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนเนาะค่ะ แม่ไพนี่เพิ่นก็ ตะเหลือโตนเพิ่นอยู่ดอกค่ะ สามีเพิ่นก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงเนาะค่ะเพิ่นก็ บ่มีผู้หาเงินให้เพิ่น เพิ่นก็ไปรับจ้าง รับจ้างกู้มัน เสียหญ้ามันจั่งซี้เพิ่นก็เอาหมดเนาะค่ะ ลำบากคักแม่ไพ ผู้ใดอยาก ให้กำลังใจเพิ่น เพราะว่าเพิ่นบ่มีรายได้อิหยังเนาะค่ะเพิ่นก็อายุหลายแล้วแต่เหลือโตนเหลือโตนเพิ่นไปรับจ้างเนาะค่ะ บ่มีเงินเนาะค่ะ ยากปานใดก็ได้ดันไปตั่วเลาบ่มีเงิน ว่าเห็นเลาไปรับจ้างกู้มันแดดร้อนร้อนแต่เหลือโตนค่ะ ยายไพก็ได้ เพราะว่าเลาก็ฝันแม่นแม่นค่ะ ฝันแต่เป็นเงินเป็นทองอยู่ค่ะเลขลาวเลานี่ เป็นภูมิเจ้าที่ว่าสิให้ ยี่สิบสามยี่สิบงวดพู้นเดะได้ยินเพิ่นว่า คันแม่ตุ๋ยฟังบ่ผิด ภูมิเจ้าที่ว่าสิมาให้เพิ่นเป็น รอถ้าซื้อเอาเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ภูมิเจ้าที่ว่าสิมาให้แม่ไพนี่บ่หลุดแต่ยี่สิบงวดเพิ่นว่า ว่าแม่ตุ๋ยฟังฟังเบิ่งเป็นตามันคักแต่ว่าแม่ไพนี่เลาก็แม่นเดะค่ะ เลขลาวมื้อนี้มื้อคืนนี่ออกเต็มเต็มเลย ภูมิเจ้าที่มาให้เพิ่น ห้าหก ออกตรงตรงเลยเลข ลาวแม่ใหญ่ไพ คือว่าแม่น ซุเที่ยมีแต่เอาไปเลขลงเลขรัฐบาลไทยเพราะว่าบ่ทันรู้ บ่ทันรู้ว่ามันสิไปเลขลาวนะ มาสังเกตเบิ่งสามงวดนะมันเข้าเลขลาวหมดเลย อืม สามงวดแล้วมันจะเข้าเลขลาวมา ซอมๆเบิ่งแล้วเลขแม่ไพนี่มันมักเข้าลาวสามงวดนะงวดที่สี่มื้อคืนนี่ค่ะ เลยว่าบอกเพิ่นขอเลขลาว ได้อีหลีค่ะ ห้าหกตรงตรงมื้อคืนค่ะ สุดยอดอีหลีแม่ไพ สวยแล้วถ้าหมอหมอรวยไปปั่นเพิ่นบ่ทันมาเพิ่นยากนำพ่ออยู่โรงบาลค่ะ ธรรมดาเพิ่นสิจ้ำมาแต่เช้าแล้วมื้อนี้สวยเติบหนึ่งค่ะ แม่นอีหลี บอกอธิษฐานเลขลาวก็เข้าลาวตรงตรงแม่ไพห้าหกตรงตรงมื้อคืนนี่ค่ะ ภูมิเจ้าที่สิให้เพิ่นยี่สิบงวดเพิ่นว่าค่ะ เอาหันเข้ามาเลขน้าติ๋มเด้อค่ะ เว้าเรื่องแม่ไพเพิ่นแล้ว บ่ทันโชว์เลขจักเที่ยอยู่ น้าติ๋มเพิ่นฝันว่าเลขลอยมา สี่ห้าเพิ่นจำได้ค่ะก็เลย กลับให้ห้าสี่ เห็นสี่ห้าชัดๆเลยเพิ่นว่า เพิ่นมักจะฝันเป็นโตจั่งซี้ล่ะค่ะเพิ่นฝันแบบบ่ได้ตีดอกเพิ่นฝันยามใด ฝันแบบเป็นตัวเลยเพิ่นว่าเห็นเลขลอยมาเป็นสี่ห้าก็เลย กลับให้เป็นห้าสี่ค่ะ เพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นอยู่เพิ่นฝันยามใดก็ ว่าแม่นๆตลอดอยู่ค่ะ เพิ่นจะฝันเป็นโตจั่งซี้ล่ะเพิ่นบ่ได้ตีดอกยากดอกเลขเพิ่น พอดีเพิ่นขึ้นมาเล่นมื้อเช้าก็เลยถามเพิ่น เพิ่นเลยว่าเพิ่นฝันได้อยู่ว่าซั้น พอดีก็บ่มีคลิปลงก็เลย พอได้นั่นแก้ขัดว่าซั้นว่า บ่ทันออกไปหาสัมภาษณ์อยู่ฝนก็ตกแต่มื้อคืนเช้าเดี๋ยวนี้ยังตกอยู่ค่ะ เลขแม่ติ๋มเพิ่น เพิ่นว่าฝันว่าเลขลอยมาสี่ห้าก็เลยกลับให้ห้าสี่ค่ะ เอาไปพิจารณาเด้อค่ะ มักก็ซื้อบ่มักก็ผ่านผ่านไปเนาะ บ่มีผู้ใดรู้ว่ามันจะออกตัวใดค่ะ เป็น อั่น มันก็เป็นแค่แนวทางซื่อๆเนาะค่ะ <coughs> เรามีหน้าที่ถ่ายทำไปหน้าที่เราเราก็ถ่ายลงไปค่ะ ค่ะ เลขน้าติ๋มฝันว่าเห็นเลขลอยมาสี่ห้า กลับให้ห้าสี่ค่ะเลขคู่เดียว เลขบ่หลายตัวเนาะค่ะ ลองเบิ่งค่ะ รัฐบาลไทยวันที่สิบหก เอฟ ซี โชคโชคมันมานำเลขน้าติ๋มคนฝันแม่นฝันยามใดมีแต่เป็นตัวบ่ได้ตียากค่ะ แล้วก็บ่หลายตัว คู่เดียวเน้นๆค่ะ ขอให้ปังๆ ให้ แม่นๆยำๆเลขแม่ติ๋ม สวัสดีค่ะ